สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ใบตองแห้งออนแอร์ศุกร์ที่ 12 เมษายน 2562 นะครับ เช่นเคยครับอยู่กับคุณอธกิจแสวงสุขหรือว่าใบตองแห้ง สวัสดีครับพี่ตึก สวัสดีปีใหม่ไทยๆด้วยนะครับ วันนี้สุดสัปดาห์ ก่อนสงกรานต์อย่างเป็นทางการ วันนี้ราชการก็หยุดแล้วพี่ถึกแต่ว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์ทางการเมืองนี่ไม่ได้หยุดตาม
ครับ
นะเมื่อวานกกต.มีมติเรื่องของการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับเรื่องของการคำนวณสสโดยเฉพาะประเด็นที่เขาตั้งข้อสังเกตกันว่าอำนาจของ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมี อำนาจในการรับหรือเปล่าเพราะว่ากกต.ยังไม่มีมติออกมาว่าจะคำนวณแบบไหนเนี่ยนะ
ครับคือ อันนี้เป็นข้อสงสัย
ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูศาลรัฐธรรมนูญคือปกติเนี่ยสิ่งที่เราเคยชินใช่ไหมฮะ เราอาจจะไม่เคยชินกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คือเราก็จะบอกว่าคล้ายๆกับว่า รัฐธรรมนูญฉบับก่อนเนี่ยมันต้องมีการวินิจฉัยอะไรขึ้นมาก่อน
ครับ
แล้วถึงไม่มีคนไปร้องค้านต่อศาลรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมฮะว่าตกลงแล้วเนี่ย เหมือนกับมีเรื่องขัดแย้งเกิดขึ้นนะซึ่งภาษาของรัฐธรรมนูญ2550 หรือ 2540 ใช้เหมือนกัน ในกรณีที่มีความขัดแย้งเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะฮะ
ครับ
ที่ไม่ใช่ศาลตั้งแต่2องค์กรขึ้นไป เนี่ย ให้ประธานรัฐสภานายกรัฐมนตรีหรือองค์กรนั้นเสนอเรื่องพร้อมความเห็นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัย อันนี้เป็น รัฐธรรมนูญ2550 มาตรา 214 ผมยกมาจาก214
ครับ
มาตรา25ของ2550 คือเหมือนกับคล้ายๆกับว่า เอาง่ายๆอย่างที่เราเคยเข้าใจกัน ก็คือ ใช่ไหมฮะที่เราเคยเห็นกันเนี่ย เมื่อมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วเมื่อมีการเลือกตั้งเมื่อต่างๆขึ้นมาแล้วมีความเห็นแย้งอย่างเช่น ยุค กกต.คุณสมชัยไม่เห็นว่าไม่อยากเลื่อนเลือกตั้งรัฐบาลเขาบอกไม่ควรเลื่อน ก็ไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินศาลรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเลื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยนะทั้งที่บอกว่า
ครับ
ตอนนั้นรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเมื่อกำหนดแล้วมันก็เลื่อนไม่ได้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ตอนเนี้ย คนก็เลยงงว่าอ้าวกกต.นี่อยู่ๆไปถามยื่นไปถามศาลแบบนี้ได้เหรอมันเหมือนรัฐบาลถามกฤษฎีกาใช่ไหมฮะ แต่ปกติเนี่ยศาลไม่ใช่กฤษฎีกา
ครับ
ใช่ไหม ทำไมถึงถามได้ ทีนี้เราต้องไปดูรัฐธรรมนูญ2560เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นะฮะ เขาให้ถามได้ เขาบอกว่า มาตรา210ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ 1พิจารณาวินิจฉัยความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ของกฎหมายหรือร่างกฎหมายอันนี้เป็นเหมือนเดิมก็คือในกรณีที่กฎหมายเขา
ครับ
ออกมาแล้วเนี่ยก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าเนี่ยถ้ามีคนสงสัยให้ไปแย้งให้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญได้ว่า กฎหมายเนี่ยมันชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ข้อ 2พิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ เกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐสภาคณะรัฐมนตรีและองค์กรอิสระ อันเนี้ย คือเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจใช่ไหมก็คือแบบคล้ายๆกับว่ามีข้อข้องใจสงสัย ปรึกษาได้เลยศาลรัฐธรรมนูญรับปรึกษา
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญรับเป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษาให้นะครับ
เหมือนกฤษฎีกา อันเนี้ยรัฐธรรมนูญคุณมีชัยนี่เขียนใหม่นะฮะ อันเนี้ย เขียนใหม่นะ
ครับ
คือ ศาลรัฐธรรมนูญรับปรึกษาได้ถึงไม่ทั่วราชอาณาจักรก็ เอาสำหรับองค์กรของรัฐเนี่ยนะ
ไม่จำเป็นเฉพาะต้องมีกรณีความขัดแย้งแต่หมายความว่าสามารถถามความเห็น
สามารถถามความเห็นได้
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนก็สงสัยว่าผมก็สงสัยว่าถามได้เหรอผมก็เลยไปค้นมาดูอ๋อใช่แล้วถามได้เนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขาเขียนให้มีอะไรก็ถามศาลรัฐธรรมนูญได้นะ
อืมอืมอืม ครับ
แต่ประเด็นเนี้ยเนี่ย ผมก็เห็นด้วยกับคุณชูศักดิ์อยู่คุณชูศักดิ์สิรินิลที่ ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะ อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยนะฮะก็ท่านเป็นประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมาย
ครับ
อาจารย์ชูศักดิ์ก็บอกว่า มันถามได้หรือเปล่าเนี่ยยังสงสัย เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของหน้าที่และอำนาจใช่ไหมฮะ มันเป็นเรื่องคำอธิบายขอคำอธิบายข้อกฎหมาย
อืม
คือกกต.เนี่ยอ่านกฎหมายแล้วรู้สึก ไม่แน่ใจรู้สึกสับสน ก็ ไปถามศาลรัฐธรรมนูญ ช่วยอธิบายหน่อยได้ปะ ทีนี้มันก็เหมือนกับแบบคล้ายๆกับว่าเอาศาลรัฐธรรมนูญเป็นหลัก
อ่า
คล้ายๆว่าศาลรัฐธรรมนูญก็จะทำอย่างนั้นเพื่อตัวเองจะได้ไม่ต้องถูกฟ้องร้องภายหลังเพื่อตัวเองจะได้ไม่ต้องถูกหาว่าทำผิดกฎหมาย
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเพราะศาลรัฐธรรมนูญนี่อยู่เหนือ อะไรก็เราก็แซวๆว่าอยู่เหนือสิ่งอื่นใดนั่นแหละแต่หมายถึงว่า <laughs> ก็คือมีผลผูกพันทั่วทุกองค์กรใช่ไหมศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้ใครไปเอาผิดศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ไง
ครับ อืม
แต่ว่าถ้ากกตเนี่ยแบบคล้ายๆว่าชี้ไปแล้วเดี๋ยวมีคนไปฟ้องเนี่ยมีสิทธิ์แบบ ติดคุกได้อะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบต้องไปขอศาลรัฐธรรมนูญแต่คุณชูศักดิ์เขาบอกว่ามันเป็นคำอธิบายกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่นะมันไม่ใช่คำวินิจฉัยเกี่ยวกับปัญหาอำนาจหน้าที่หรอ
ครับ อ่า
คือ ศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นกฤษฎีกาได้ทุกอย่างเลยเหรอ คือคล้ายๆกับว่า อันเนี้ยประเด็นนี้ก็เลยเป็นข้อสงสัยอยู่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับได้ไหม
อืม
ถ้ารับได้ก็จะเป็นมาตรฐานเป็นมาตรฐานกันดูต่อไปว่านะฮะเราสงสัยข้อกฎหมายแล้วก็ไปถามศาลรัฐธรรมนูญแบบเนี้ย
ครับ
คือ ทีนี้เพราะข้อกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอำนาจหน้าที่เป็นข้อกฎหมาย วิธีคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหมฮะ แต่สนุกกว่านั้นอีกเนี่ยผมไปดูเนี่ยผมก็มีข้อสงสัยคำถามของกกต.เหมือนกัน คำถามของกกต.เนี่ยนะฮะไปอ่านดูดีๆนะฮะ
อ่า ครับ
ท่านผู้อ่านทั้งหลายเนี่ย ช่วยกันอ่านแบบคล้ายๆกับว่าภาษาของกกต.เนี่ยอาจจะวกวนเล็กน้อยแล้วก็เข้าใจยาก แต่สรุปได้ง่ายๆนะฮะคือกกต.เห็นว่า จะต้องคำนวณสสด้วยวิธีแบบมีพรรคเล็ก มาเป็นตับนั่นแหละ
อ่า
กกต.คิดว่าควรจะใช้วิธีนั้นแหละพูดง่ายๆนะฮะ
ก็อ้างตาม
กกต.
เจตนารมณ์ของ
เห็นว่าควรจะใช้วิธีนั้นแหละแต่กกต.
กรรมการร่างว่า
บอกว่า แต่กกต.บอกว่า มันจะไปขัด แต่ถ้าทำอย่างนั้น ทำตามมันเป็นการทำตาม มาตรา 91 ของรัฐธรรมนูญวรรค3อนุ 3วงเล็บ3อ่ะมันเป็นการทำตามมาตรา
อืม ครับ
91 วงเล็บ3แต่มันจะไปขัดมาตราว่า 91 วงเล็บ 4แล้วกกต.ก็อ้างว่านะ
อืม
ลองคิดวิธีอื่นแล้วมันคิดไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวมีคนเถียงเยอะเลยนะ คือจริงๆเขาคิดวิธีอื่นเขาคิดได้ คุณสมชัยก็คิดได้
อืม
คนอื่นก็คิดได้อาจารย์โคทมก็คิดได้พรรคเพื่อไทยพรรคอื่นเขาก็คิดได้กันหมดแต่กกต.บอกว่าคิดยังไงคิดไม่ได้ เนี่ยไม่สามารถคำนวณได้ต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นต้องใช้วิธีของกรท
อืม
คือวิธีที่มีพรรคเล็กเนี่ยเท่านั้น แต่คำนวณแล้วมันมีปัญหา เนี่ยมันอาจจะทำให้แบบไอ้สสแบบที่ไม่ถึง1คนเนี่ยได้เป็น1คนมันเกินจำนวนที่พึงมี
อ่า
ก็เลยถาม ศาลรัฐธรรมนูญว่าทำได้หรือไม่แล้วจะชอบด้วยมาตรา 91 หรือไม่
อืม
คำถามของกกต.นี่น่าสนใจมาก คือ เป็นการถามโดยที่ คล้ายๆกับว่า คิดว่าจะใช้วิธีนี้แหละ จะใช้วิธีนี้แหละ
ได้หรือเปล่า
แต่ทำได้ปะ <laughs> นะคืออ่านกันละเอียดนะฮะอ่านให้ละเอียดละเอียดนะฮะอ่านกันให้ละเอียดละเอียดเลยแล้วเราจะพบว่าจริงๆเนี่ยกกต.เนี่ย ถามแบบเนี้ย ผมก็แซวว่านี่ท่านถามนำหรือเปล่าเพราะเหมือนกับท่านถามแบบคล้ายๆกับว่าขอใช้วิธีนี้แหละ
อืม ขอใช้วิธีที่เกลี่ยให้กับพรรคเล็ก
ได้ไหม แต่ว่า
ที่คะแนนไม่ถึงหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ผมอ่านแล้วผมรู้ความรู้สึกอย่างนี้แหละว่าใช้วิธีนี้แหละเพราะวิธีมันคำนวณไม่ได้
ครับ
ถ้าใช้วิธีอื่นเนี่ยมันคำนวณไม่ได้นะฮะ เนี่ยนะฮะ อย่า หากคำนวณหาสสบัญชีรายชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา 91 แล้วจะทำให้ไม่สามารถจัดสรรสสบัญชีรายชื่อได้ครบ 150 คน
อ่า
นี่อีกทั้งหากไม่นำจำนวนสสที่พึงจะมีได้ในเบื้องต้นของพรรคการเมืองที่สส พึงจะมีได้คือถ้าไม่เอาพรรคเล็กเนี่ยไปคำนวณต่อเนี่ย ก็ไม่สามารถคิดคำนวณจัดสรร150 คนได้เช่นกัน
เอออันนี้ผมเห็นแย้งนะฮะมันมีวิธีที่สามารถคิดได้ครบ150คนวิธีอื่น
ก็ใช่ไง ก็อาจารย์โคทมอาจารย์คุณสมชัยก็คิดใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
จึงไม่มีวิธีการใดที่จะนำมาคำนวณให้มีสสบัญชีรายชื่อได้จำนวน150 คนตามรัฐธรรมนูญมาตรา 83 ได้ กกต.บอกไม่มีวิธีอื่นใดนอกจากวิธีของกลท.ที่ต้องให้พรรคเล็กเข้ามาด้วย
อืม
ถ้าไม่ใช้วิธีนี้คำนวณไม่ได้
ครับ
เฮ้ยนี่ผมงงแล้ว ถ้าไม่ใช้วิธีนี้คำนวณไม่ได้ นี่คำแถลงของกกต.นี่นะฮะ แต่ยอมรับเลยคือเขาบอกว่าเนี่ยเขาคำนวณตามมาตรา128วงเล็บ5แล้วก็บอกว่ามันไปแย้งกับมาตรา91วงเล็บ2และ 4 เพราะทำให้มีพรรคเล็กเนี่ยซึ่งได้ครึ่งเก้าอี้ได้เป็น1เก้าอี้
วงเล็บ4 วงเล็บ4 ฮะ อืม
อันนี้หมายถึงว่า มันไปขัดมาตรา91วงเล็บ4มันต้องห้ามเขายอมรับแล้วก็บอกว่า เพียงแต่ว่าไอการคำนวณเนี่ย การคำนวณแบบถ้าคำนวณแบบอื่นเขาคำนวณไม่ได้การคำนวณสสบัญชีรายชื่อตามมาตรา91วรรค3ของรัฐธรรมนูญผลของการคำนวณจะไม่สามารถนำไปประกาศได้เพราะขัดหรือแย้งกับมาตรา91วงเล็บ4แล้วก็เลยขอให้ศาลชี้ว่า
ครับ
คล้ายๆกับว่า กกต.จะคำนวณหาสสบัญชีรายชื่อ
จำนวนสส ตาม
ตามวิธีการดังกล่าวข้างต้น
ครับ
ไม่มีวิธีใดที่ทำให้ได้ครบ150คนได้มีเพียงวิธีการคำนวณตามมาตรา91วรรค3ประกอบมาตรา128มาตรา128เนี่ยนะฮะว่าด้วยการที่แบบคือไม่มีวิธีอื่นแล้ว มีแต่วิธีคำนวณโดย5พรรคเล็กนี่แหละ วิธีอื่นคำนวณไม่ได้
ครับ
คำนวณได้วิธีเดียว แล้วจะชอบรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยนี่ยังไงล่ะ แปลว่าอะไร แล้วเหมือนกับ ถามไปแบบนี้คือบอกว่าเราไม่มีวิธีอื่น คือเสร็จแล้วถ้าเราไม่มีวิธีอื่นแล้วกกต.จะศาลรัฐธรรมนูญจะให้เราคำนวณวิธีนี้ไหม ทีนี้ถ้าเราคำนวณวิธีอื่นไม่เป็นศาลรัฐธรรมนูญจะหานักคณิตศาสตร์เราไหม <laughs> ผมงงมากเลย
อ่า
คือท่านปิดทางอื่นไปแล้วอ่ะ
ครับ
ท่านปิดทางอื่นหมดแล้วบอกว่าเหลือแต่ทางคำนวณสูตรพรรคเล็กเนี่ย สูตรที่พรรคเล็กได้สสเนี่ย
อืม
แล้วบอกว่าเพียงแต่สูตรนี้มันจะขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่า สงสัยว่ามันจะขัดรัฐธรรมนูญใช่ไหมแล้วถามว่าทำได้ไหม
อืม
คือไปขอไฟเขียวให้ทำสูตรนี้ ไม่ใช่ไปขอให้ตีความว่า1สูตร1สูตร2อันไหนมันถูกกันแน่
อ่า
ไม่ใช่นะฮะ
แปลว่าคำถามที่สงสัยว่าสองมาตราขัดกันนี่ อันนี้ถามด้วยไหม
ก็ถามอยู่ในนี้
เพียงแต่ว่าเลือกสูตรให้แล้ว
อ่านแล้วถามอยู่ในนี้แต่เลือกไปแล้วบอกไปแล้วว่าเราจะเลือกอันนี้
อ่า แล้วครับ
อันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่อ่านคำส่งคำถามของศาลของกกต.ที่ถามศาลรัฐธรรมนูญให้ดีๆนะฮะ
อืมอืม
ทุกคนต้องอ่านให้ดีๆผมกกต.ถามแบบเรามีสูตรเดียว
อืม
ถามโดยบอกว่าเรามีสูตรเดียวแต่บังเอิญสูตรนี้มันถูกท้วงว่าขัด สูตรอื่นเราคำนวณไม่ได้เราคำนวณไม่ออกเราบอกว่าสูตรอื่นเราคำนวณแล้วไม่ได้สสไม่ครบ150 คน
150 คน
เอ้ยจริงเหรอ
ครับ เรื่องนี้เดี๋ยวคุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูประเด็นนี้กันเพิ่มเติมแล้วก็ไปดูเรื่องของเขาบอกว่าสื่อบางคนที่ เข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นใช่ไหมฮะผู้สมัครสสบางคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับหุ้นสื่อเนี่ยอาจจะมีความผิดด้วยเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับ
ผู้สมัครถือหุ้นสื่อ
นี้ประธานกกต.นะฮะให้สัมภาษณ์คุณอิทธิพรบัวคองบอกว่าการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นวิธีการที่เหมาะสมแล้ว แล้วก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อการประกาศรับรองสส 95%ตามที่กฎหมายกำหนด แล้วก็ยืนยันนะว่าวิธีการคำนวณเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วทราบมาว่าการคำนวณสสบัญชีรายชื่อของกรรมการร่างพิถึกเขาบอกว่าได้วางหลักคิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อไว้ก่อน และเมื่อหารือกันแล้วแล้วก็เห็นพ้องต้องกันว่าหลักคิดคำนวณดังกล่าวเป็นวิธีการคำนวณสสพึงมีจึงนำไปเขียนให้เป็นมาตรา 91 ของรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณที่กรรมการร่างคุยกันจึงเป็นที่มาของมาตรา 91 ไม่ใช่บัญญัติมาตรา 91 ไว้ก่อน
คือคำอธิบายต่อประชาชนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะคือขอแถมนิดนึงว่าด้วยว่า
ฮะ
คือมันเป็น คุณอธิบายระบบนี้ที่ประชาชนเขาเข้าใจแล้วก็ในตอนที่เขาลงประชามติกันอะไรกันตลอดมาเนี่ยนะมันก็คือระบบที่คล้ายๆกับว่า
ครับ
เรามีเก้าอี้เท่าไหร่แล้วก็แบบว่า แบ่งสรรปันส่วนไปตามคะแนนสสอย่างยุติธรรม ใช่ไหมเราต้องคิดเรื่องของความเป็นธรรมความยุติธรรมในการแบ่ง
ครับ
ทีนี้เวลาคิดในเรื่องของความยุติธรรมในการแบ่งมันถึงไปเขียนมาตรา91วงเล็บ4ไว้คุมใช่ไหมว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีใครได้เกินไม่ได้เมื่อมันเกิดคล้ายๆกับว่าจำเป็นต้องทุกพรรคจำเป็นต้องลดจำนวนสสลงใช่ไหมฮะ มันจะมีพรรคใดได้เกินกว่าจำนวนสสที่พึงมีไม่ได้ใช่ไหมคือมันก็อย่างที่ผมอธิบายบ่อยๆบอกว่าก็คุณบอกว่ามานั่งตั้งวงกันนะเห็นใจกันหน่อยเห็นใจกันหน่อย
พึงมี
เก้าอี้มันไม่พอเรามาลดกันหน่อยแล้วลดยังไงไอ้คนที่แบบได้ไม่ครบกับได้เพิ่มใช่ไหมคนที่ได้ไม่ครบกับหนึ่งและคนที่ได้เยอะอยู่เนี่ยกลายเป็นแบบถูกลดมันไม่ใช่เรื่อ
ลดพรรคใหญ่แต่พรรคเล็กดันไม่ลด
งการกุศล มันไม่ใช่การกุศลมันเป็นสิทธิของผู้ที่เลือกมันไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองด้วยมันเป็นแบบคล้ายๆกับว่าประชาชนคนที่เขาเลือกไปฮะแล้วสิทธิของคนที่เขาเลือกไปนะฮะคนที่เขาไปใช้สิทธิ์ซึ่งบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ว่าคนที่เขาไปใช้สิทธิ์เท่ากับคะแนนเขาตกน้ำหายไป
ครับ ครับ
เนี่ยอย่าไปบอกว่า 30,000 คะแนนตกน้ำเพราะว่าไอ้คนที่ตกน้ำเนี่ยอย่างเช่นผมบอกแล้วว่าพรรคอนาคตใหม่ 580,000 พรรคประชาธิปัตย์ 250,000 อันนี้คือคล้ายๆกับว่าถ้าคิด 700,000 ต่อสสหนึ่งคนเขาก็ต้องได้สสของเขาใช่ไหมแต่เขาไม่ได้เลยใช่ไหมแล้วบอกว่าคุณเอามาให้
ครับ
30,000 มันไม่ใช่ไงคือความยุติธรรมที่มันมีกับคนที่ลงคะแนนคือเรื่องนี้เนี่ยเวลาที่เราพูดกฎหมายเนี่ยนะฮะ มันต้องพูดเรื่องของ กฎหมายมันไม่ได้เป็นเรื่องวิเศษวิโส common sense เรื่องความยุติธรรมของมนุษย์นะฮะมนุษย์มันมี common sense เรื่องความยุติธรรมอยู่ว่าอะไรคืออะไรเพราะฉะนั้นต่อให้วินิจฉัยกันออกมาจากองค์กรใดก็ตามถ้ามันขัดความรู้สึกเรื่องความยุติธรรมของประชาชนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็ ไม่เป็นที่ยอมรับใช่ไหมฮะ ซึ่งอันเนี้ยผมก็เปรียบเทียบเคียงกับเรื่อง หุ้นสื่อซึ่งผมก็งงนะฮะ แต่ผมก็ไม่ได้ท้วงว่า แต่เราไม่เห็นด้วยคือหมายความว่าเราไม่ได้บอกว่าศาลตัดสินเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยแค่ว่าเราไม่ได้บอกว่า คือไม่ได้บอกว่าผิดแต่เราบอกว่า ท่านตัดสินถูกตามตัวบท ตัวอักษร
ครับ
แต่เหมือนกับว่าเราต้องมาทบทวนเรื่องพวกนี้ไหม เรื่องของเจตนารมณ์ใช่ไหมฮะอันนี้เรื่องหุ้นสื่อนี่ก็คือยังไม่ได้พูดถึงหุ้นสื่อคุณธนาธรแล้วนะแต่หมายถึงว่าหุ้นสื่อตอนนี้มันเป็นเรื่องที่หวาดผวากันเพราะว่ามันมีไอ้คล้ายๆกับว่า
ครับ
นั่น
ผู้สมัครก็หาผู้สมัครสส
ผู้สมัครเนี่ยที่โดนตัดสิทธิ์เพียงเพราะว่าแบบคล้ายๆว่าเขาไปจดทะเบียนบริษัทก่อสร้างเขาไม่ได้มีหุ้นจริง
อืม
แต่ว่าไอ้หนังสือบริคณห์สนธิที่มันยาวเฟื้อยแบบคล้ายๆกับว่ามันเป็น แบบฟอร์มอ่ะมันเป็นแบบฟอร์มว่าคุณอยากจะจดทะเบียนบริษัทแล้วก็มีวัตถุประสงค์ให้อย่างนี้มี22ข้อก็มี43ข้อก็มี50กว่าข้อก็มีแล้วแต่คุณจะเลือกแบบฟอร์มไหนทีนี้บางทีเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็บอกสำนักงานบัญชีไปเลือกให้
ครับ
มันก็แบบคล้ายๆว่ามันเอาแบบที่กว้างๆเข้าไว้
ครับ
แล้วมันดันมีในนั้นมันมีเรื่องทำสื่อด้วย
อืม
ใช่ไหมทีนี้ถามว่าแล้วเขาทำสื่อจริงว่าเขาไม่ได้ทำ อันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าเราจะตีเจตนารมณ์ตรงไหน คือเจตนารมณ์ของกฎหมายที่เราไม่ต้องการให้คนถือหุ้นสื่อเนี่ย มาลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าคล้ายๆกับว่ามันเป็นเครื่องมือในการเอาเปรียบคู่แข่ง
อืม
ใช่ไหมฮะ
<clears throat>
ทีนี้เพราะฉะนั้นเซนส์ในทางปกติเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้ใช้สื่อนั้นเขาไม่ได้มีสื่ออยู่จริงอ่ะ เขาไม่ได้เอาสื่อเขาไม่ได้ มันลอยอยู่ในตัวหนังสือในหุ้นส่วนบริษัทอะไรในหนังสือการจดทะเบียนบริษัทแต่เขาไม่ได้ทำสื่อจริงและเขาไม่ได้ใช้อันนั้นมาเอาเปรียบประชาชนเลยเอาเปรียบคู่แข่ง
ครับ ครับ
ไม่ได้มาชักนำประชาชนอะไรเลยต่างเนี่ยนะฮะ แล้ว มันผิดเหรอเราก็ common sense ประชาชนมันจะรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วเวลามันเปรียบเทียบกันนะฮะ มาตราเดียวกันของรัฐธรรมนูญมาตราเดียวกันของหมายเลือกตั้งเนี่ย มันห้ามเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐใช่ปะ
ครับ
<laughs> เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
อืม
เฮ้ยเราบอกว่าห้ามเอาเปรียบคนอื่นนะ แต่เราเห็นบางคนนะฮะออกทีวีใช่ไหมฮะออกทีวีแบบของรัฐอะไรต่างๆเนี่ยด้วยอะไรด้วยขณะที่ตัวเองเป็นแคนดิเดตอะไรเนี่ย
อืม
เราเห็นบางคนไปเดินคล้ายๆกับว่า
ครับ
ใช่ไหมฮะไปใช้งบหลวงไปอะไรต่างๆไปเดินแบบ มันก็คือแบบแล้วอะไรอ่ะมันไม่ใช่หาเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือภาวะอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย กับความยุติธรรมในตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นคนละอันกัน
ครับ
ความยุติธรรมในตัวหนังสือมันเหมือนกับว่าอ้าวเราตีความตามตัวหนังสือมันก็ถูกละ มันก็ใช่ใช่ไหมเหมือนกับคุณบอกว่าถ้าตีความตามตัวหนังสือผมก็บอกว่าคุณเดชาสิริพัฒน์ก็ต้องติดคุก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราตีความตามตัวหนังสือคุณเดชาเมื่อที่ข้าวขวัญเนี่ย
เรื่องกัญชาเรื่องกัญชาใช่ไหม
ติดคุกไหม ก็ติดคุก
อ่า <laughs> ครับ
ใช่ไหมฮะตีความตามตัวหนังสือก็จบฮะ
เอออืม
ใช่ไหมล่ะ คือมันเจตนารมณ์อะไรคือมันเราเถียงกันเรื่องอะไรคือคล้ายๆว่าแต่แน่นอนคือเวลากฎหมายเนี่ยมันเราจะเห็นว่ากฎหมายเนี่ยมันมีความหยุมหยิมของกฎหมายแล้วเอาความหยุมหยิมมาใช้เนี่ยนะเวลาที่ความหยุมหยิมมันถูกนำมาใช้คือในเคส
ครับ
ที่ตัดสินไปแล้วผมว่าแต่ผมจะบอกว่าอย่างเช่นความหยุมหยิมเนี่ยมันจะแบบว่าคล้ายๆว่าต่อไปเนี่ยมันจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
อืม
นับจากนี้ไปมันจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองใช่ไหมอย่างเช่นกรณีของคุณธนาธรผมไม่รู้ผมก็นั่นเขาไปชี้แจงกันเองนะว่าเขาถือหุ้นสื่อไม่หุ้นสื่อจริง
ครับ
แต่ผมเห็นพวกที่กระเฮี้ยนกระหือรือนั่นก็คืออะไรเพราะอะไร คือความเกลียดชังทางการเมืองใช่ไหม
เรื่องนี้ก็ต้องดูเจตนารมณ์กฎหมายด้วยแล้วก็ความรู้สึกของประชาชนด้วยนะฮะเป็นสำคัญด้วยครับเอาละครับวันนี้ใบตองแห้งออนแอร์หมดเวลาแล้วครับคุณอรรถกิจแสวงสุขผมปราศิชกบางพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ